ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้สไลอยู่ที่ออเดย์นะคะ วันนี้มาที่ออเดย์มาโต๊ะเดิมแล้วผมทรงเดิมเหมือนวันเกิดเลยเนาะ มีตอนนี้อยู่กับแนนซี่ แล้วก็พี่แน็ก แล้วก็มีมีพี่กิฟอีกคนนึง ตอนนี้กับข้าวมาหมดแล้วเดี๋ยวซาจะให้ดูว่ามีอะไรบ้างเน่ อันนี้เป็นเป็นขาหมูเป็นแบบมาที่นี่ต้องสั่งนะจ๊ะขาหมูออเดย์แล้วก็มาเป็น อายำวุ้นเส้น แล้วก็มาเป็นพิซซ่า ครึ่งหนึ่งเป็น Parma ham แล้วอีกครึ่งหนึ่งเป็นต้มยำกุ้ง แล้วก็เป็นแซลมอนแซ่บ เดี๋ยวเซราจะชิมให้ดู มาชิมขาหมูกันแป๊บหนึ่ง อันนี้ขาหมูนี่
เดี๋ยวกินเลย
กินได้เลยพี่เหลือ ไว้โอ้นี่ มา มาลองชิมกันขาหมู อืม อร่อย แล้วสลาที่ชอบอะสลาชอบกินมันของเขาเป็นมันม่วง แต่ว่าเขาจะใส่เหมือนเป็นหอมด้วยนะ เป็นหอม หอม หอมใหญ่ค่ะ อร่อยดี ออเดย์แต่อุ้ยออเดย์แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะ เมนูก็ไม่เหมือนกันที่นี่จริงๆต้องสั่งอีกอย่างหนึ่งคือ อ่ะก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูปิ้งแต่อันนี้เรายังไม่ได้สั่ง มา มาชิมอันนี้กันพิซซ่าสดาชอบกิน Parma ham Parma ham คืออันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเป็นมือเลยแล้วกัน แนนซี่จับให้หน่อย เออแนนแนนซี่เอานั้นไปด้วยนะเออพิซซ่าอุ้ยพิซซ่า Parma ham พิซซ่าที่นี่อร่อยเพราะแป้งมันจะบาง ขอซอขอซอสด้วยค่ะแนนขอซอสให้หน่อย ขอซอสพริกซอสมะเขือค่ะ แป้งมันจะบาง พาแนนซี่มาที่นี่แนนซี่ไม่เคยมาร้านจัดวันเกิดที่นี่แบบบรรยากาศดีที่นี่จะห้องรอ สิบเอ็ด บรรยากาศจะดีกว่า และนี่เป็นต้มยำกุ้งมีอันหนึ่งเดี๋ยวสดาจะถ่ายดูเดี๋ยวเดี๋ยวกินยำเส้น ยำวุ้นเส้น อุ้ยตาเถน แนนซี่ลองชิมอันนี้
นี่ไง
อ๋อได้แล้วเหรออ่ะแนนซี่ลองชิมดูซิ เป็นไงค่ะหมูไม่เหมือนที่ไหนเนาะ
อืมอร่อย แต่น้ำจิ้มมีน้ำจิ้มให้ด้วยเนี่ย
ใช่แล้วแต่จิ้ม
อืมเดี๋ยวเราลองดู
มีซีฟู้ดแล้วก็ ไม่ซีฟู้ด
นะนะนะ
อืม
ดูค่ะ
ขาหมู
อันนี้ใส่น้ำจิ้มแล้ว เป็น
พี่แน็กเป็นไง เป็นไง อร่อยไหมเจ๊
สุดอ่ะ
<laughs> บรรยากาศก็ดีสดาชอบสาขานี้นะ
ฮะ
ที่เซ็นทรัลมันก็โอเค เดี๋ยวจะถ่ายดูใหม่แป๊บ
ขอบคุณค่ะพี่
มากินไอ้นี่กัน
ทุกคนถ่ายรูปอาหารขอบคุณค่ะ
มากินสลัดถ่ายหมดเหรอคะ เดี๋ยวจะกินไอ้นี่ก่อน
ขอบคุณค่ะโอ้โหพริกเป็น
ว้าว ต้มยำกุ้ง
เดี๋ยวเราให้นะ
ใช่พิซซ่าที่นี่อร่อยค่ะ พี่แน็กมันบางดี
ค่ะ
โซดามา
ได้ค่ะได้ค่ะ ใส่เลยค่ะ
ใส่ไปเลยค่ะเอาจานไปให้พี่มันพอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเวลาของเวลา
นี่ใส่ซอสนิดนึงโซดาชอบใส่ซอสโซดาไม่ชอบทาบาสโก้นะ มันปี๊ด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 ไปอ่ะ โซดาชอบซอสพริกธรรมดา กับมะเขือธรรมดา
ถ้าไม่ต้องหนัก
พิซซ่าบางอ่ะ มันไม่ต้องไม่ไม่ไม่หนักมาก อันนี้ต้มยำกุ้งพิซซ่า อืมอร่อย พี่กีฟโอเคไหมคะ
อันนี้ซอสนะคะ
นี่แซลมอนโซดาสั่ง
อืม แซลมอนแซ่บลองชิมดูว่าแซ่บจริงไหม
พี่กิฟชอบไหมคะร้านเนี้ย
แซลมอนแซ่บ
พี่กิฟชอบร้านนี้
เบเกอรี่ก็มีเดี๋ยวถ้าเกิดจะกินเดี๋ยวแอร์จะถ่ายให้ดู
คลิปเค้กมะพร้าวอร่อย
นึกอะไรไม่ออกก็มาร้านนี้ชอบ
น้ำอีกแล้ว
ฉันไม่กินอร่อย
น้ำโซดาแนนซี่น้ำทั้งวัน
ชอบมาก
อันนี้ต้มยำกุ้ง
อะไรที่น้ำหวานๆอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ก็กินไปเยอะแล้วนะ
อย่างเงี้ยนะเขาบอกขึ้นชื่อของที่นี่
คลิปอันนี้
เป็นน้ำอะไรเหรอ
พี่เขียวกินได้เป็นไก่สับ
เขาจัดมาให้บอกเอา signature ของร้าน
ไก่ เออ เหมยทำไม
คนสั่งเยอะมากที่สุด
มึงจะตามมามาที่ออเดย์สุขุมวิทสิบเอ็ดเลยเอ้ย
เขาก็เลยเอาเอาตามนั้น
อืมอร่อยอ่ะ
สิบเอ็ด
อร่อยเนาะ
เหมือนแอบมีเหล้าเบาๆวะ มีไหมไม่มีเหรอ
นะ
มีกลิ่นเหรอหรือว่าโซดา
มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อย
อะไรนะ
อร่อย
อะไร ไม่ถ้าไม่มึงจะมามึงมาทำนี่เพราะว่ากูอยู่กับหลายคนกูทนไม่ค่อยได้
มัน มันนี่เป็นต่อ แป๊บ มาแล้วกับอะไรนะ ต้มยำปลากระพง
ต้มยำปลากระพง
มากินต้มยำปลากระพงกัน โอเค ร้อน
ฉันขอเหมาเลยฉันอยากกินช้อนนี้มาก
ๆ รสชาติจะไม่จัดมากก็กรุบกรุบกริบกริบไป
ขาดใจอ่ะ ฉันขอกินช้อน
รสชาติแบบเบาๆ ไม่มากมาย